ครับวิธีเลือกไฟล์เพื่อสั่งตัดฟิล์มนะครับ ให้ทำการ เข้าไปที่แอปสั่งตัดนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ขั้นตอนที่1เนี่ยนะครับ ให้เราเปิดเครื่องตัดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แตะตรงเมนูของบลูทูธ นะครับ พอเห็นชื่อของบลูทูธแล้วนะครับ ให้แตะเพื่อทำการเชื่อมต่อ หลังจากบลูทูธเชื่อมต่อแล้วนะครับ ให้กดตรงย้อนกลับด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเข้าสู่ระบบ นะครับ หน้าของโปรแกรมนะครับ ตรงนี้ก็คือสำหรับโทรศัพท์มือถือ ตรงนี้สำหรับ iPad กับแท็บเล็ตนะครับ ตรงนี้เป็นกล้อง ตรงนี้เป็นนาฬิกานะครับ ตรงนี้เป็นของรถยนต์นะครับ ในส่วนของรถยนต์เนี่ยนะครับกำลังพัฒนานะครับ เรื่องไฟล์ตัดนะครับ เข้ามาตรงนี้ก็ยังไม่ได้เปิดให้ใช้งานนะครับ แล้วตรงอื่นๆเนี่ยนะครับ จะเป็นพวกเกมนะครับ อันนี้เรามาดูนะครับที่โทรศัพท์มือถือ นะครับ รุ่นที่จะสั่งตัดนะครับจะเป็น Samsung ตรงนี้นะครับ เมนูจะเยอะมากนะครับ เพื่อใน การที่จะสะดวกในการค้นหานะครับ ให้เราพิมพ์นะครับ ให้เราพิมพ์ตรงนี้ เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์คำว่า Galaxy นะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ตัวอย่างในการตัดเนี่ยจะสั่งตัด Samsung S7 Edge นะครับ เราก็พิมพ์แค่คำว่า S7 นะครับ แล้วแตะคำว่าค้นหา นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในโหมดของ S7 นะครับ จะมีเมนูแสดงผลให้เราเห็น อันนี้นะครับ เราจะสั่งตัด S7 Edge นะครับ ให้แตะที่ S7 Edge เลย ตรงนี้นะครับ มาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าตรงนี้ Galaxy S7 Edge นะครับ ขีด A เนี่ย หมายความว่าก็คือเป็นลงโค้งนะครับ เต็มจอ แล้วก็ตัวนี้นะครับ Galaxy S7 Edge with Cover ก็คือสำหรับเผื่อเคสนะครับ เผื่อการใส่เคส ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นคำว่า Portrait นะครับ Portrait เนี่ยสำหรับฟิล์มด้านนะครับ ตรงนี้เอาไว้สำหรับตัดเพื่อสั่งตัดฟิล์มด้าน หรือสังเกตง่ายๆนะครับ จะเว้านะครับ จะมีส่วนเว้าของรูเซนเซอร์ และก็รูกล้องนะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับฟิล์มด้านนะครับ แล้วก็ ตรงฟิล์มด้านหลังนะครับ ฟิล์มด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ให้แตะมาที่ตรง membrane หลังนี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการสั่งตัดฟิล์มหลัง คราวนี้เรามาดูนะครับ สั่งตัดฟิล์มข้างหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวอย่างการสั่งตัดตัว Galaxy S7 Edge นะครับ A ขีด A ก็คือเต็มจอแบบโค้ง นะครับ เราก็แตะไปที่ตัวแอปตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ในคลิปการสอนการปรับแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปปรับเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ ให้แตะคำว่าตัดได้เลยครับ นะครับ อันนี้ก็สั่งตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับคือวิธีการสั่งตัด ก็คือเลือกไฟล์นะครับ ก็จะเป็น Footage แล้วก็เป็น Which Cover นะครับ ให้สังเกตกันให้ดีนะครับ ขอบคุณครับ